รุ่นปู่รุ่นย่าเลยค่ะ ท่านปลูกมานานแล้วนะคะ เป็น 10-20 ปีแล้วค่ะ มันทำให้มีรายได้ด้วยนะคะ ก็เอาเก็บไปขายเก็บอะไรได้ค่ะ อาราบิก้านี่ชอบความเย็น แล้วก็ให้ผลเยอะนะคะ มันจะหอมนะคะ เวลาเราทำทานนะคะ มันจะมีรสหอมแล้วก็อร่อยด้วย สวัสดีค่ะ ชื่อ นาถยาคำปันนะคะ เป็นเจ้าของสวนที่นี่นะคะ สวนกาแฟไร่หอมเหาะค่ะ เราก็ถอนเอาต้นกล้าที่ มันจะตกเม็ดมันจะหล่นนะคะ ก็เอาไปเพาะพันธุ์ เพาะชำในถุงดำประมาณ 3 เดือนก็เอาลงดินได้นะคะ เราก็ผสมใส่ปุ๋ยใส่อะไรด้วยนะคะ ผสมดินร่วนนะคะ มันจะได้รากมันจะได้กระจายได้สะดวกนะคะ รากก็เว้นระยะห่างประมาณเมตรหนึ่งนะคะ ให้มันต้นกล้าห่างกันนะคะ เวลาเราปลูก เราก็ไปตัดกิ่งตัดอะไรนะคะ ไม่ให้มัน แตกออกเยอะนะเงี้ยมันจะได้ต้นได้เม็ดเยอะๆนะคะ
และการให้น้ำดูแลล่ะครับ
ไม่ได้ให้นะคะ มันจะมีฝนมีอากาศมันเย็นที่นี่นะคะ
แล้วเรามีเทคนิคในการเพิ่มใส่ปุ๋ยอะไรไหม
ก็ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรนะคะ ที่นี่มันจะมี อะไรใบไม้อะไรแร่ธาตุของมันนะคะ
แร่ธาตุของมันอยู่แล้ว
ค่ะ แร่ธาตุที่อยู่ในดินนะคะ ก็เกือบปีนะคะ ก็ช่วงเดือนพฤศจิกากับธันวาก็เริ่มเก็บได้แล้วนะคะ กาแฟตัวนี้มันจะบ่มตัวนานนะคะ มันจะขึ้นประมาณเดือนมกรากุมภานะมันจะเริ่มออกดอกนะคะ
ตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บได้กี่ปี
ปลูกแล้วค่ะ 3 ปี
3 ปีก็เก็บได้แล้ว
ค่ะ ทำเป็นกาแฟสดคั่วเม็ดนะคะ แล้วก็เวลาเราทำเราจะคัดพวกมอดพวกอะไรทิ้งนะคะ ถ้ามันมีมอดอย่างนี้นะเราทานเข้าไปมันจะรู้สึกเวียนหัวมันไม่อร่อยนะคะ เราก็ต้องนั่งคัดดีๆนะคะ คั่วออกมามันจะได้หอม
ตอนนี้เราส่งขายไปที่ไหนบ้างครับกาแฟของเรา
มี หลายที่นะคะ เช่นที่กรุงเทพที่มุกดาหารอยุธยามีหลายที่นะคะ ลูกค้า
เมล็ดกาแฟขายโลเท่าไหร่ครับ
ก็โลละ 450 นะคะ ที่คั่วออกมาแล้ว แต่ถ้าเป็นสารก็กิโลละ 180 นะคะ
แล้วพอมาแปรรูปทำเป็นกาแฟนี่เราขายเท่าไหร่
ถ้าเป็นไอ้กาแฟคั่วใช่ไหมคะ
อ่า
ก็กิโลละ 450
อ่า
ถ้าเป็นกะลานี่ก็ 110 บาท เป็นสารนี้ 180 ค่ะ ถ้าคั่วออกมาเป็นถุงอย่างนี้ก็ 450 นะคะ
ตอนนี้ถือว่าตลาดกำลังต้องการไหมครับ
ก็เยอะอยู่ค่ะลูกค้า เชิญชวนคนที่ชอบดื่มกาแฟก็ มาชิมกาแฟหอมเหาะได้นะคะ ก็ลองดูค่ะ ที่ตำบลแม่เหาะอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ชิมฟรีค่ะ